ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่ 73 ทัพโมนยิน ตอนที่ 2 พระเจ้าแปรฟังพระราชสารเจ้ากรุงโมนยินแล้ว ก็เดือดดาลในพระทัย รับสั่งว่า ดูดูไอ้ชาวป่า ไม่ได้กำหนดเงาตนเอง เมืองมันเป็นแผ่นดินดอนอัตคัดกันดารอยู่แล้ว และศักโสหันผวาเล่า ถึงจะเป็นเมืองเอกราชก็เป็นเมืองชั้นตรี ปกป้องครองกันไปตามวิสัยคนอาศัยเขา ไม่ควรที่จะเอื้อมอาจมาเจรจากับหัวเมืองเอกชนี้ เจ้าคนซึ่งมาเป็นทูต จงกลับไปบอกเถิดว่า ราชธิดาเราเป็นเพชร ห่อนเคยคิดว่าจะฝังลงไปในเรือนตะกั่วรอง โสหันผวาจงคิดอ่านไปหานางชาวเขาสักเสมอกันอุปพิเศษเถิด อย่ามาคิดการเกินสักตัวเลย เมงกวงแงจึงว่า ความปรารถนาในน้ำใจพระเจ้าอยู่หัวข้าพเจ้าแรงนัก อันจะกลับคืนไปโดยมิสมปรารถนาเห็นผิดที แลว่า เมื่อกล่าวอ่อนน้อมโดยดีไม่ฟังกันแล้ว โสหันผวาผู้อุดมเดชแลพลัง ก็คงจะหักเอา ด้วยอำนาจทหารชาวโมนยินเป็นมั่นคง พระเจ้าแปรพิโรธนักตอบว่า เจ้าจงไปเร่งโสหันผวา ให้ยกเข้ามาทำการเถิด เมงกวงแงก็ลากลับมา แล้วพระเจ้าแปรจึงให้รานองคิดการรับทัพโมนยิน อย่าให้เสียทีได้ แลรานองกับบรรดานายทหารเมืองแปรทั้งหลาย เพิ่งเสร็จศึกแต่ตองอูใหม่ๆ กำลังฮึกเหิมในฝีมือทหารตองอู พอรู้ข่าวโมนยินล้อมเมืองฉะนั้น ต่างก็เข้าขันอาสาจะออกทำศึก รานองจึงว่าศึกหัวทีเหมือนหนึ่งเป็นคราวประเดิมชะนี้ จะจัดทัพละหลวมมิได้ หากเสียเชิงพลาดท่าประการใดแล้ว ก็เหมือนช่วยกระตุ้นให้ฝ่ายข้าศึกได้ใจยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นครั้งนี้ขอท่านประขันวุ่นยีเสนาบดีผู้ใหญ่ จงคุมพลออกไปเถิด และให้มองออนนายกองช้างเป็นนายทัพรอง ถือเอาพลเดินเท้า 1,000 และพลม้า 250 ออกไปทำการตั้งแต่ตรู่พรุ่งนี้ให้จงได้ ประขันวุ่นยีรับคำเตรียมพลพรักพร้อม แล้วรุ่งขึ้นก็ยกออกไป ฝ่ายข้างในค่ายโมนยินก็ยกมารับ ครั้นพลทั้งสองข้างยับยั้งประจันหน้ากันแล้ว พระเจ้าโสหันภวาจึงว่าแก่ทหารเอกทั้งสองของตัวว่า นายทัพข้างฝ่ายโน้นนั่งม้าค้ำสับปะทน ยังจะใช่พระเจ้าแปรหรือมิใช่เมงฮลาแงก็ว่ามิใช่ดอกชรอยจะเป็นเพียงนายทหารผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าใคร่จะไปลองฝีมือดูสักขณะหนึ่ง ว่าแล้วเมงฮลาแงก็กระทืบโกลนออกไปหน้าทหารแล้วว่า ชาวแปรผู้ใดคุมพลออกมา วานกลับไปบอกพระเจ้าแปรด้วย ว่าเร่งตรึกตรองดูเสียให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งก่อน อันพระราชธิดานั้น พระเจ้าอยู่หัวเรามีความประสงค์จะแต่งการให้งามหน้า ไม่พักยินยอมแล้วหากแปรเสียเมืองพระเจ้าโสหันภวา จะพึงเลี้ยงนางเหมือนหนึ่งนางเฉลย แล้วพระเจ้าแปรผู้บิดาอย่าน้อยใจ มองออนได้ฟังกระนั้นแล้วก็รำร่าง่าเงื้ออาวุธออกมาหน้าทหาร แลไม่ได้โต้ตอบประการใด กรากเข้าไปกระทำสัปยุทธกับเมงฮลาแงโดยทันที แล้วทหารทั้งสองข้างก็กระหน่ำยุทธเพรีอื้ออึงขึ้น เมงกวงแงผู้น้องขับม้าออกมาคุมเชิง คอยช่วยพี่ชายของตนอยู่และสั่งทหารอย่าเพิ่งให้ลงมือตะลุมบอน มองออนเป็นคนมีอายุวัยกลางคนว่าเพียงส่วนกำลังก็หย่อนกว่าเมงฮลาแงแล้ว พอปะทะคันทวนเข้าหากัน ง่ามมือมองออนก็ฉีกออกแลว่าส่วนฝีมือเล่า เมงฮลาแงก็ยังเหนือกว่า ประกันยังไม่ทันเคี้ยวหมากแหลกมองออนเสียเชิง ต้องทวนที่สะบักเป็นแผลสาหัส จึงผละออก แล้วซบลงกอดคอม้าขับหนีเข้าพวกของตัว ประขันวุ่นยีตกใจไม่เคยเห็นฝีมือทหารทำศึกว่องไวเสมอเมงฮลาแง ชั่วครู่มองออนอันมีฝีมือไม่ใช่ชั่ว ก็ต้องอาวุธกระนั้น จึงตะลึงอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ครั้นมองออนซบกอดคอม้าหนีเข้าในหมู่ ประขันวุ่นยีก็โจรออกขวางเมงฮลาแงไว้ บรรดาทหารแปรก็กลุ่มรุมรุกเข้าใส่ชาวโมนยิน ฝ่ายเมงกวงแงผู้น้องเห็นพลแปรบ่าเข้ามา ลำพังทหารเลวของตนน้อยกว่า เมงกวงแงจึงยกหน้าไม้ประจำมือยิงออกไป ลูกดอกต้องหว่างเหนือหูขุนพลแปร ปะขันบุญยีก็มืดหน้าปิ้มจะแลไม่เห็นทาง ก็ชักม้าควบตะบึงกลับเข้าประตูเมืองไปชาวแปรก็พากันแตกระส่ำระสาย ชาวโมนยินฉมังใช้อาวุธหน้าไม้ก็ดักยิงเอาตามสะดวกชาวแปรเหลือตายเข้าเมืองไม่ถึงกึ่งและมองออนกับประขันวุ่นยีนั้น อาศัยที่ได้ม้าชำนาญศึก พอเห็นอาการคนบนหลังตัวเปรี้ยซบลงกับคอฉะนั้น ม้าก็รีบมุ่งจะคืนโรง ประขันวุ่นยีเข้าเมืองแล้วเอามือกระชากลูกดอกโดยแรง รอยบากปลายลูกดอกก็ชำแหละเนื้อออกมาเป็นแผลฉกรรจ์ประขันผู้เฒ่าตกจากหลังม้าทหารทั้งปวงก็หามไปยังที่ว่าการทหารรานองมองดูการอยู่บนเชิงเทินก็ตกใจนัก รีบลงมาแล้วเร่งให้หมอหลวงตรวจอาการมองออนต้องทวนเป็นแผลสดธรรมดาหากแผลเหนือหูประขันวุ่นยีนั่นสิ เป็นแผลประหลาด โลหิตออกน้อย และเป็นสีดำทั้งสิ้น ทั้งแผลก็บวมเต่งนูน หมอหลวงพิเคราะห์อาการแผลมั่นแล้วก็ประจักษ์ว่าปลายลูกดอกหน้าไม้นั้นอาบยาพิษคือยางน่องล้วนๆและทหารชาวโมนยินเป็นชาวดอนกำลังจัด คันกระสุนประกอบหน้าไม้ใช้คันแข็ง ผิดกว่าหน้าไม้สามัญ ลูกดอกจึงเจาะแผลลึกเข้าไปกว่าธรรมดา หมอหลวงเห็นอาการร้ายฉะนั้นจึงว่า แผลนี้รักษาได้เพียงระงับ อย่าให้พิษยาซ่านไปกว่าที่แทรกเนื้ออยู่ระหว่างแผลเท่านั้นเอง แล้วจึงค่อยบำบัดเนื้อตรงนั้นสืบไป และการรักษานี้ต้องอย่าให้ท่านประขันทำการใช้แรงกระเทือนหากมิฟังคำแล้วอาการจะกำเริบขึ้นถึงตายเป็นแท้ รานองได้ฟังกระนั้นก็สั่งให้คนนำประขันวุ่นยีขึ้นเสลี่ยงนอนไปรักษาตัวอยู่บ้าน จัดหาห้องสงัดให้แล้วบอกว่า ประขันน้องเราจงพักรักษาตัวเอาชีวิตไว้ทดแทนคุณบ้านเมืองภายหน้าเถิดครั้งนี้ ตกเป็นพนักงานข้าพเจ้าจะรับมือชาวโมนยินเอง ประขันบุญยีรับคำแล้วว่าข้าพเจ้าเป็นคนมีกรรมหนักเอาตัวเข้ารับราชการไม่ตลอด รานองก็กล่าวปลอบผู้ว่าราชการทหารไว้ ส่วนในใจสิกังวลอยู่ไม่รู้ที่จะมองหาผู้ใดออกสู้ด้วยชาวโมนยินเพราะบรรดานายทหารทั้งหลายก็เว้นว่างศึกมาช้านาน มีทหารเก่าก็จะหาฝีมือดีไม่ได้ ยากที่จะแลหาตัวคนมาต่อด้วยชาวดงเมืองมนยิน รานองเห็นการจวนตัว ก็สั่งให้ชาวเมืองรักษาหน้าที่เชิงเทินจงแข็งขันไว้อย่านอนใจ แลตัวเองรีบเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวทูลความที่วิตกกังวลนั้น พระเจ้าแปรนิ่งอึ้งเป็นครู่แล้วจึงตรัสว่าเป็นความผิดของเราแล้วจึงเกิดศึกในบั้นปลายรัชกาล ทหารตัวนายจะคุมพลเข้าสู้ข้าศึก มองหาไม่เห็นตัว หากแต่สอพิญญากับไขลูทหารเอกของหงสาวดีมาสำนักอยู่ด้วยเรา ก็จัดเสมอแขกผู้อาศัย ครั้งตองอู่เล่า ก็ได้กำลังทั้งสองเข้าช่วยเป็นแรงเดียว และครั้งนั้น สอพิญญาหลานเราก็ต้องแผลทวน เพิ่งทุเลาจะออกปากเล่าก็เหมือนกินแรงผู้อื่น จะให้เราออกปากเองหางามไม่กระไรแล้วรานองท่าน จงคิดจัดการเอาตามความเถิดลองไปฟังคารมเจ้าหลานเราและไขลูดู หว่านล้อมให้คนทั้งสอง มีใจเจ็บร้อนด้วยเมืองแปรการเห็นจะผลิผล รานองเห็นชอบแล้วจึงว่า พระเจ้าอยู่หัวดำริทั้งนี้ คงได้ราชการเป็นแน่แท้แล้วรานองผ่านมาเลียบเคียงทางเรือนสอพิญญา ปะหน้าหลานหลวงกำลังนั่งสนทนาอยู่กับเจ้าไขลูคนสนิท ครั้นคนทั้งสองเห็นรานองมาก็ร้องเชิญ รานองก้าวขึ้นมาบนเรือนแล้วถามว่า ท่านสนทนากันด้วยเรื่องใด สอพิญญาตอบว่า ข้าพเจ้าทั้งสอง ปรารภถึงเคราะห์อันมีมาสู่แคว้นแปรนการบัดนี้ และปรับทุกข์กันอยู่ว่าจะทำฉันใดดี รานองฟังคนทั้งสองเจรจาเข้ามาในแนวตัว ก็พลอยพูดประสมว่า ข้าพเจ้านี้แต่เดิมก็เป็นทุกข์ประมาณสัก10 ส่วน แต่มาได้ฟังน้ำเสียงพระราชนัดดาท่านบัดนี้แล้ว ความทุกข์ก็ลดไป ประมาณว่าเหลืออยู่คงไม่ถึง3 ส่วน ยิ่งมาเห็นอาการพระราชนัดดาท่าน หายเป็นปกติชนี้ด้วยแล้วก็โล่งใจ คิดเห็นว่าการศึกกับชาวโมนยินครั้งนี้ เราคงจะไม่ตกเป็นเบี้ยล่างเหมือนที่ทำกันมาเป็นแน่แล้ว อันความที่ประขันวุ่นยีกับมองออนนายทัพฝ่ายเราต้องอาวุธสาหัส ตัวประขันอาการเป็นกับตายก้ำกึ่งกัน ครั้งนี้ท่านยังจะได้ทราบแล้วหรือ สอพิญญาก็ว่าทราบเพียงข่าว แต่ขณะรบนั้นไม่ได้ออกไปดู รานองก็เล่าเหตุการณ์อันนี้ให้ฟังแล้วเสริมว่า พระเจ้าแปรผู้ลุงสอพิญญาท่านนั้น เป็นกษัตริย์ไม่ได้มีน้ำพระทัยใฝ่ข้างบำรุงทักแกล้วทหาร นิยมแต่สร้างกุศลผลบุญขึ้นเป็นที่ตั้ง ครั้นข้าศึกมาติดเมืองดังนี้ หมู่ทหารอันห่างการฝึกซ้อมทำนองยุทธ ก็มีฝีมือเชื่องช้าอ่อนลงไปทรหดทั้งกำลัง และเหี้ยมเกรียมทั้งน้ำใจ ชาวแปรจึงเป็นรอง แต่โดยชะตาเมืองไม่ถึงคาด จึงเทพพยดาบันดาลให้ท่านสอพิญญาอีกทั้งไขลูทหารเอกกรุงหงสาวดี มาร่วมสำนักอยู่ด้วยในแคว้นแปร เมื่อเกิดเดือดร้อนทั้งสองท่านก็พลอยมีใจเจ็บร้อนด้วยชาวเรา ข้าพเจ้ามาเห็นว่าท่านวันนี้ประจักษ์ว่าบาดแผลที่ถูกอาวุธ หายเป็นปกติเรียบร้อยแล้ว ก็โสมนัสยิ่งกว่าได้รับรสอาหารทิพย์ เพราะข้าพเจ้าหวังว่า ไหนเลยสอพิญญาท่านอันนับเนื่องอยู่ในเชื้อวงจะดูดายได้ ฝ่ายไขลูนิ่งเป็นเวลาช้านานมา เห็นรานองเจรจาขยับเข้ามาแต่จะเอาประโยชน์ข้างเมืองแปรฉะนั้นก็พูดแย้งไว้ว่าอันสอพิญญานี้ ท่านก็คงแจ้งแล้วว่าเป็นอนุชาพระเจ้าหงสาวดี และพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นั้น หามีพระราชบุตรสืบสมบัติไม่ นานไปเบื้องหน้าเผื่อสิ้นบุญพระเจ้าหงสาวดีแล้ว สอพิญญาราชอนุชาเธอ ก็จะได้รับมอบราชสมบัติเป็นมั่นคง ฉะนั้นในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นชาวหงสาวดีประการหนึ่ง ทั้งในฐานะที่ข้าพเจ้า เป็นเสมือนพี่เลี้ยงประจำตัวสอพิญญาอีกประการหนึ่ง อันข้อที่จะให้น้องชายพระเจ้าอยู่หัวของข้าพเจ้าออกศึกนั้น จึงเป็นข้อที่ควรคิดควรตรองให้หนัก หากเกิดอันตรายขึ้นสถานใดแก่สอพิญญา ก็เหมือนหนึ่งเจ้าอยู่หัวหงสาวดีองค์ต่อไปเป็นอันตราย ท่านรานองเล็งเอาแต่ว่าสอพิญญาจะทำประโยชน์ให้แก่แปรได้นั้นหาชอบไม่ ควรจะใคร่ครวญดูถึงเหตุผลอื่น รานองจึงว่าไขลูท่านกล่าวก็มีส่วนชอบที่จะฟัง แต่องค์สอพิญญานั้น มาดว่าจะเทียบที่ทายาทราชสมบัติเมืองหงสาวดีก็จริงแล้ว แต่หากเยื่อใยข้างเมืองแปรมีต่อกันอย่างใดนั้น ท่านได้เพ่งเล็งแล้วหรือ สอพิญญาเป็นทั้งหลานตัวและจะมาเป็นทั้งหลานเขยพระเจ้าแปรอีกด้วย การจะอาสาทำศึกให้เมืองแปร ก็เหมือนช่วยดับร้อนเมืองญาติ หมู่ญาติจะพึงเห็นใจกันก็ยามยาก ก็แปรมีเคราะห์ตกยากปานนี้แล้ว ญาติพี่น้องจะไม่พึงแสดงน้ำใจฝากไว้บ้างหรือ สอพิญญาได้ยินรานองเอาความข้อนี้ขึ้นมากล่าวก็มีใจอ่อน เจรจาเสียงไปข้างเห็นใจพระเจ้าแปร ไขลูเห็นกระนั้นก็ลอบขยิบตาห้ามไว้ สอพิญญาสะดุ้งคิดว่าดีร้ายไขลูคงมีความสำคัญกว่า จึงพูดปัดไปชั่วขณะหนึ่งว่าโดยน้ำใจนั้น ข้าพเจ้าภักดีต่อการของพระเจ้ารุง มิได้คิดแก่จะเหนื่อยยากแต่ทว่าบัดนี้ข้าพเจ้าเป็นอย่างไรท่านก็แจ้งอยู่ แผลทวนอันได้รับมาเมื่อวันประจันบานกับทหารตองอูนั้น บัดนี้ถึงจะเรียกว่าแผลหาย เดินเหินก็ยังมีอาการขัด มาดว่าจะรับอาสาในขณะนี้เล่า ก็จะเสียทั้งการแผ่นดิน และผิดนักก็จะเสียชีวิตตัวเอาซ้ำความเจ็บร้อนพลอยกับเมืองแปรนั้นมีอยู่เต็มเปี่ยมในหัวใจข้าพเจ้าแล้ว แต่จะแสดงความเจ็บร้อนให้กระจ่างออกมานอกหน้าในเวลานี้ เห็นจะยังไม่ได้รานองท่านจงรอให้ข้าพเจ้าพอแผลสนิทซะก่อนเถิด จะเอาตัวลงรับใช้พระเจ้าลุงให้จงได้ รานองได้ความดังนั้นก็ลากลับไป ครั้นอยู่ตามลำพังแล้วไขลูคนสนิทผู้มากด้วยเล่ห์จึงว่ากับสอพิญญาว่า ข้าพเจ้าได้ยินท่านปรารภว่า อันฝูงนกหากประสงค์ทำรังแล้ว จะทำบนกาฝาก หรือบนกิ่งก้านของต้นไม้ใหญ่เอง ความข้อนี้เปรียบถึงว่า ท่านจะพึงเลือกอุปพิเศษแก่นางผู้ลูกหรือผู้หลาน แม่หลานหลวงอเทตยานั้น ท่านย่อมจะพึงได้นางตามสิทธิ์แล้ว แต่หากท่านมิพอใจใคร่ไปมาดหมายเอาแต่ละแม่พระราชธิดา อันความข้อนี้ในการโน้น ข้าพเจ้าคิดว่าจะสำเร็จผลยากกว่ายากนัก ไหนเลยพระเจ้าแปรยกหลานให้แล้วจะเปลี่ยนมาเป็นยกลูกให้อีก แต่บัดนี้การศึกรัดตัวพระเจ้าแปรให้เดือดร้อนพระทัย ชรอยจะไม่แลเห็นผู้ใดจะต่อกรกับทหารโมนยินแล้ว จึงให้รานองเลียบเคียงฟังคารมเราดูก็เมื่อบัดนี้เรามีฐานะเป็นคนสำคัญอันจะบันดาลความได้เสียแก่เมืองแปรได้แล้ว การจะสลัดหลานไปหวังลูกก็จะสำเร็จได้โดยง่าย เพราะพิจารณาทุกหน้าแล้วยังไม่เห็นผู้ใดจะพึงต่อยุทธด้วยทหารโมนยินได้ ถึงหากเมืองแปรจะมีทั้งกองรถกองม้ากองช้างและกองเดินเท้าพร้อมพรั่งด้วยจัตุรงคเสนา สมดั่งเป็นเมืองเอกก็จริงแล้ว แต่ทว่าบรรดาทหารเหล่านี้พระเจ้าแปรมิได้ทำนุบำรุงปล่อยให้นอนเขลง อาวุธทั้งหลายก็ดีแต่สะสมไว้ในคลังสรรพาวุธ หาได้นำมาฝึกซ้อมให้ถนัดมือทหารไม่ และบรรดานายทหารชาวแปรทั้งสิ้น ก็มีวัยเกินจะเข้าสู่สงคราม เป็นต้นว่าประขันขุนพลนั้น หากว่าจะเคยมีฝีมือมาแต่ครั้งเมื่อหนุ่ม บัดนี้ก็ทานกำลังโมนยินคนป่าไปไม่ได้กี่น้ำแล้ววันนี้ออกสงครามก็ต้องหน้าไม้เข้าเป็นแผลฉกรรจ์ และหน้าไม้ของทหารโมนยินนั้น ต่างกว่าหน้าไม้ธรรมดา กำลังส่งลูกดอกแรงนัก มิหนำซ้ำยังอาบยาพิษไว้เต็มปลายลูกดอก และข้อนี้เป็นการสำคัญ มาดว่าพระอนุชาจะออกศึก ก็จะต้องระมัดระวังให้หนัก ศึกตองอูเราชนะโดยอุบาย แต่ศึกโมนยินนี้จะต้องระมัดระวังการลอบทำร้ายด้วยลูกดอก การอาสาพระเจ้าแปรครั้งนี้ไม่ใช่จะชุบมือเปิบ พลาดท่าจะเหมือนเอาชีวิตออกทิ้งเสีย สอพิญญาฟังคำไขลูสิ้นแล้วจึงว่าท่านกล่าวชอบแล้ว แต่ไฉนวิ่งไปรำพันความข้ออื่น ส่วนข้อที่ข้าพเจ้าจะได้ตัวแต่ละแม่กุสุมาแนบข้างสิ ท่านไม่กล่าว ข้าพเจ้าก็ได้แต่คอยฟังอยู่กระนี้เอง ไขลูหัวเราะแล้วว่า ข้อนี้ถึงว่าเป็นประเด็นใหญ่ ก็ต้องการความคิดน้อยไม่ใช่เป็นเรื่องยาก ท่านนั้นบัดนี้ ตกว่าเป็นเบี้ยบน แม้นไปว่ากล่าวกับพระเจ้าแปรตามซื่อ บอกโดยจริงใจว่า ท่านรักแต่ละแม่พระราชธิดาและซึ่งจะโอนไปให้แม่นางอเทตยาหาใช่สตรีที่ใฝ่ใจรักชนี้รังแต่จะเป็นเครื่องช้ำใจ แล้วจงเจรจาหวานล้อมให้กว้างว่า เมื่อท่านรับอาสาจะเอาชีวิตตัวเข้าเป็นเครื่องป้องกันเมืองแปรดังนั้น ก็ย่อมเป็นเครื่องสำแดงประการหนึ่ง ว่าท่านเพ่งเล็งเอาว่า เมืองแปรนี้เป็นเมืองเนื้อไขของท่านแล้ว และขณะรบรบอย่างว่าเป็นเมืองของตัว ครั้นถึงรักสิ พระเจ้าแปรจะให้ท่านไปรักผู้อื่น อันเป็นญาติห่างออกไป มิใช่ลูกในอกดังนี้หาควรไม่ ท่านพูดดังนี้แล้วพระเจ้าแปรก็คงจะเห็นใจ แม้นพระเจ้าแปรทำอิดเอื้อนไม่ยอมทำตาม ท่านก็จงบิดพลิ้วเสีย จะรับเอาธุระในการศึก สพิญญาจึงว่า คำที่ท่านแนะนำก็ดีอยู่ แต่จะให้ว่ากับพระเจ้าแปรเองเห็นไม่งามข้าพเจ้าจะเข้าไปว่ากับพระอัครเทวีไว้สักชั้นหนึ่งก่อนไขลูก็ว่าความคิดนี้สุขุมนักท่านจงเร่งไปว่ากล่าวกับพระอัครเทวีเสียให้รู้เนื้อความเถิดสพิญญารับว่า ข้าพเจ้าจะรีบไปณเวลานี้